การใหญ่หมล่าแฟนคลับดอทคอม่นออกมาโพ์แบบนี้ถ้าเอาเยสิสแบบใจหายพี่น้องเห็นความตั้งใจเห็นความจริงใจของการทีเพิ่นจะดูแลใครสักคนหนึ่งนะคะแต่พี่น้องคะสำหรับเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ใจหายเหมือนกันพี่น้องเยสิสใจหายเด้เพราะว่าอะไรเพราะว่ายสิ์เห็นการทํางานของผู้จัดการใหญ่เพินเป็นคนที่จริงจังเป็นคนที่ ใส่ใจกับศิลปินทุกๆคนพี่น้องคะแล้วสําหรับเรื่องนี้นะคะแย่ซิเสเื้อมันว่าผู้จัดการใหญ่คงไม่ไหวจริงๆพี่น้องคะถึงได้ออกมาโพสต์แบบนี้ผู้จัดการใหญ่หมอราแฟนคลับ c o m com นะคะออกมาโพสต์แบบนี้ค่ะบอกว่าผมขออนุญาตยุติบทบาทดูแลจัดการมาลัยบ้านฮักของน้องคอปเตอร์ไว้เพียงเท่านี้ครับ แต่ยังคงสถานะเป็นผู้บริหารวงหมอลำอรังการโชว์เช่นเดิมและส่วนงานโปรเจกต์งานผลงานเพลงยังรับผิดชอบเหมือนเดิมให้แล้วเสร็จเพื่อให้ทุกอย่างคงดำเนินต่อไปได้ขอบคุณครอบครัวแฟนคลับและแม,แม่แม่ที่ให้ความไว้วางใจขอบคุณครับลุงใหญ่นะคะในวงเล็บลุงใหญ่ ผู้จัดการใหญ่หมอรำแฟนคลับดอทคอมผู้บริหารหมอรำอลังการโชว์ปอลอมีปัญหาการบริหารจัดการนะครับแต่ครบตามกำหนดการพูดจาเจรจากาันสมฝ่ายคือศิลปินผู้บริหารและบ้านฮักเริ่มวันที่9เมษาถึงวันที่15มิถุนา2568า ปิดวงรับเชิญน,นะคะพี่น้องทางด้านผู้บริหารผู้จัดการใหญ่หมอลำแฟนคลับดอทคอมเพิ่นออกมาโพสเกี่ยวกับเรื่องนี้พี่น้องคะ่ะโดยเพิ่นก็นยังคงสถานะเป็นผู้จัดการเป็นผู้จัดการวงหมอลำอลังการโชว์เช่นเดิมแลักกับโปรเจกต์กงานยัง่งงานเพลงงานต่างๆก็ยังรับผิดชอบเหมือนเดิม้อคะพี่น้อง แล้วเรื่องมาไราบ้านฮักของน้องคอปเตอร์เหลือไว้เพียงว่างมือแล้วนะคะพี่น้องคือครบสัญญาเพราอสัญญากรทีน้องคอปเตอร์ตั้งแต่เดือนเมษาเก้าเมษาที่เข้ามานะคะเปิดกัดูแลจัดการมาลัยบ้านฮักของน้องน้องคอปเตอร์่มเป็นผู้ดูแกกลบริหารนะคะแต่ตอนนี้วันที่สิบห้ามิถุนาคือสิ้นสุดสัญญาการที่จะเป็นผู้ดูแล เลื่องมาไล่าบานหักของน้องคอปเตอร์นะคะแต่สถานะต่างๆก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะคะสําหรับผู้จัดก,การใหญ่ค่ะพี่น้องแล้วเรื่องนี้ถ้าเอาหลายๆคนพี่น้องแฟนคลับ FC หลายๆคนก็เข้ามานะคะให้กําลังใจไปอยู่วงใดก็ยากแต่นาํามาไล่มีแต่ปัญหาว่าสันพี่น้องคือการยึดตัวหลักว่าสันพี่น้องคะขอบคุณลุงใหญ่ที่ช่วยดูแลน้องขอบคุณทุกคน แทนน้องด้วยนะคะดีใจที่มีคนเมตตาน้องตลอดค่ะอยู่อยู่วงใดกใด็ได้ยิ่แต่ต่างแต่ปัญหาเรื่องเงืนน่อนเนาะคนหนีซูซูเดอร์ลุงใหญ่เป็นกาลังใจให้นะคะอ่าหลายหลายคนกับเขามาให้กาลังใจลุงใหญ่นะคะสําหรับเรื่องนี้จริงๆไม่เกี่ยวกับเด็กและวงทุกวงนะคะแต่อยู่บางจุดบางกลุ่มเท่านั้นเอง ขอบคุณค่ะลุงใหญ่ที่ดูแลน้องค่ะคือเอฟซบางคนพี่น้องค่ะที่เพิ่นติดตามแล้วก็ดูแลซัพพอร์ตน้องคอปเตอร์มานะคะเิ่นกับเขามาขอบคุณไปทางด้านผู้ผู้จัดก,การใหญ่นะคะเพราะว่า่นเป็นคนที่ตั้งใจลีพี่น้องค่ะและเป็นคนที่เข้าใจเด็กมากๆสําหรับผู้จัดก,การใหญ่ยศสินยอมรับจริงๆว่าเพิ่นดูแลน้องคอปเตอร์ตั้งแต่มือแรกที่เขามายชสิท็นแล้วโอป จริงๆพี่น้องดูแลน้องเป็นอย่างดีใส่ใจแล้วก็ให้ใจด้วยสำหรับผู้จัดการใหญ่นะคะแฟนคลับ f อก็เข้ามานะคะคนที่เล็งเห็นในจุดที่ผู้จัดการใหญ่พิหนไ่้เห็นนะคะพี่น้องคะขอบคุณลุงใหญ่ที่ผ่านมาค่ะดูแลน้องรักคือฮักคือเก่าด้วยจ้าลุงใหญ่ขอบคุณคาลุงใหญ่และเป็นกำลังใจให้นะคะอย่างนี้แหละเขาบอกว่าตอน ตอนอยากเข้ามาอยู่ใหม่ๆทําได้ทุกอย่างอยู่ไปนานๆห่างก็เหมือนออกไปก็ยังยังสมนำหน้าไหมอ่ะพี่น้องหลายๆคอมเมนต์เนาะถ้าผู้ปกครองเป็นแบบนี้ลูกไปอยู่ที่ไหนก็อยู่ยากปัญหาเดิมๆไม่จบไม่สิ้นเมื่อไร่ครอบครัวจะดีขึ้นอันนี้คือหลายๆคอมเมนต์หลายๆความคิดเนาะคะ่ะพี่น้องยิสิเอาออกมาอา่านสําหรับ เรื่องนี้ค่ะน้องน่ารักแต่คนในครอบครัวน้องน่าจะคิดได้แล้วนะไปอยู่ที่ไหนก็เหมือนเดิมถ้าอยากให้ลูกหลานมีอนาคตที่ดีคว,ควรปล่อยวางก่อนที่คุณจะไม่ได้อะไรเลยดูตัวอย่างน้องอไาอาทำตัวเหมือนเดิมวันแรกที่ให้หลานมาอยู่กับพ่อจา๋าเขาก็ไม่มีปัญหาอะไรได้แล้วค่ะ ไม่มีปัญหาอะไรคิดได้แล้วค่ะเอาใจช่วยนะคะลุงใหญ่นะคะคนเขามาให้กาลังใจลุงใหญ่เยอะมากอีกแล้วหรอครอบครัวยุ่งยากแต่เรื่องเงินเรื่องมาไล่เดี๋ยวอีกหน่อยลูกหลานก็จะลูกหลานก็ไม่ได้เดินตามฝันนะคะน้องอยู่ในการดูแลของลุงใหญ่น้องดูโตขึ้นการวางตัวดีขึ้น แล้วทำไมครอบครัวน้องไม่รู้จักปรับตัวให้ได้กับเด็กเหมือนเด็กบ้างห่วงแต่เรื่องเงินเงินทองห่วงแต่เรื่องเงินเงินทองทองจนลืมห่วงความรู้สึกของเด็กใช่ไหมเสียดายที่น้องยังไม่โตว่าคงไม่ออกมาทำตัวอย่างนี้หรอกเพราะครอบครัวทำร้ายน้องทำร้ายน้องด้วยความรู้สึกเกินไป เขารักและนับถือลุงใหญ่มากมีเรื่องมีราวทำให้ลุงใหญ่เหนื่อยใจขนาดไหนยอมปล่อยวางคิดกันได้ไหมไม่น้อคิดกันได้ไหมน้อว่าทำให้ลูกหลานเจ้าของเสียใจขนาดนี้โอ้โหพี่น้องสำหรับคอมเมนต์เจสิีเสือขออนุญ,ญาตอ่านแค่นี้นะคือเยอะมากพี่น้องค่ะสำหรับคอมเมนต์ครอบครัวน้องน่าจะมีปัญหาเรื่องเงินถึงมาวุ่นวาย เงินค่าตัวเงินพวงมาลัยกับคนที่ดูแลน้องหรือเปล่าเห็นว่าวงวงก่อนๆพดเลื่อยอยู่เกี่ยวกับเรื่องครอบครัวน้องถ้าเป็นแบบนี้น้องจะเป็นเด็กที่น่าสงสารมากเลยนี่แหละพี่น้องมาถึงจุดนี้แย,แยกสิอยากสิก่อยากวอึ้นกันพี่น้องคะ่ะคือถ้าได้สัมผัสกับน้องจริงๆน้องเป็นคนที่น่าสงสาร เป็นคนที่มีความสามารถรอบตัวสําหรับน้องคอปเตอร์นักกรพี่น้องมีหลากหลายในตัวน้องพี่น้องได้ชายเววแต่ทําไมครอบครัวคิดไม่ได้ทั้งทั้งทั้ง,ท,งทั้งที่ลูกหลานจะคลองน่ะเพิินเป็นผู้ห้โอกาสทําไมเราจะดึงลูกหลานเราให้ต่ําลงล่ะพี่น้องเป็นอย่างบอปลอยมือห้เพิ่นดูแลจาัดก,การทุกสิ่งทุกอย่าง มีคอมเมนต์หนึ่งที่บอกว่าทําไมไม่ดูอย่างอาอายกับคุณย่าอิหลีพี่น้องขาแยกซียากให้เป็นยังสันถ้าครอบครัวของน้องนะคะท่านโตแบบครอบครัวของอาอายสกุณาพรเนี่ยน้องคอปเตอร์จะเป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากเพราะว่าลุงใหญ่เมตตาเขาเหลือเกินดูแลเขาดีเหลือเกินพี่น้องขาดูแลแม้กระทั่งสบูยาซีฟันนำหอมเสือผ่าร่องเท้า ถูกซิ่งทุกอย่างเพิ่นดูแลจนว่าทุกมืือนีคอปเตอร์นักกรเยซตเสื้อมันว่าเขาเก่งขึ้นเขาดูดีขึ้นเยอะแล้วสิ่งที่น้องมีความแบบบางโอกาสบางทั้งน้องมือมือเยซีส์ว่าเกิดจากแรงกดดันอะไรหรือเปล่าเยซีส์สงสารยิ่งมาเห็นคอมเมนต์เรื่องราวแบบนี้น่ะเยซีส์ยิ่งสงสารน้องบ่รู้สิแก้ไขตรงใด ครอบครัวฝากไปถึงครอบครัวอันนี้ส่วนตัวยสิ์นะคะอย่าอย่าอย่าว่ากันเลยคืออยากให้คิดได้อยากให้คิดได้อยากให้เล็งเห็นถึงประโยชน์ที่จะได้รับไม่น้อยนะพี่น้องคะเด็กอายุแค่นี้มีบ้านฮักตั้งสีห้าหลังหายากมากให้น้องได้มีโอกาสเติบโตให้น้องได้มีโอกาสใช้แวว ปล่อยให้เพิ่นดูแลบริหารยังไม่สายนะถ้าคิดได้ยังไม่สายจริงๆพี่น้องคะเพราะว่าเพิ่นเพิ่นหักอิรีเหม่พี่น้องเยสิห็นแล้วในความตั้งใจของเพิ่นแล้ววันนี้เพื่อนได้ออกมาโพดแบบนี้ได้ออกมาเว้าวแบบนี้เยสิกะไม่อยากให้เป็นแบบนี้พี่น้องอยากให้เพิ่นเป็นผู้ดูแลน้องคอปเตอร์อยากให้น้องมีอนาคตที่สวยงามพี่น้องคะถ้า ไม่มีคนให้โอกาสแล้วนะ่ะท่านจะเสียใจมากเลยนะครอบครัวแล้วลูกหลานของท่านก็มีมีความสามารถอนะล้นเหลือสำหรับน้องนะคะอยากให้เล็งเห็นความสามารถของน้องด้วยเห็นใจน้องด้วยให้โอกาสลูกหลานของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้มือนี้ค่ะพี่น้องเยซีก็ออกมาบอกถึง ผู้จัดการใหญ่เ่นได้ออกมาโพสต์แบบนี้นะคะกระทําเอาเสียดายพี่น้องเงีทยซิบไปอยห้เพื้นว่างเมื่อออกจากการดูแลเรื่องมาไล่ของคอปเตอร์เลยนะคะสําหรับวันนี้ไว้วยังสิเกิดขื้นพี่น้องค่ะยงียิบก็บเป็นกาลัางใจให้ผู้จัดการใหญ่มอลล่าแฟนคลับ c อ m เหมือนเดิมนะคะสู้ๆนะคะยงียิเชื่อมั่นว่าคนที่เล็งเห็นความความตั้งใจของลุงใหญ่มีมากมายคะ่ะสำหรับวันนี้ฝากไว้แค่นี้คะ่ะสวัสดีคะ่ะ